บอร์ดบริหารของ Twitter กำลังพยายามทุกวิถีทางเพื่อต้านการเข้าซื้อกิจการของ Elon Musk ข่าวนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ หลังจากที่อยู่ดีๆ คุณ Elon Musk ก็ซื้อหุ้น Twitter ซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาเอากลายเป็น majority เฉยเลย <laughs> เป็นผู้ถือหุ้นสูงสุดเฉยเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ในบอร์ดบริหารของ Twitter เองนะครับ ก็มีการร้องเรียนไปยังตลาดหุ้นนะครับ บอกว่า Elon Musk ได้ทำผิดกฎอยู่เรื่องหนึ่งก็คือถ้าคุณจะเป็น majority หรือคุณจะซื้อหุ้นมากกว่า 5% คุณต้องนำเรื่องนี้เข้ามาเสนอในบอร์ดบริหารขอความเห็นชอบก่อนนะฮะซึ่ง Elon Musk ไม่ได้ทำสิ่งนี้กำลังโดนพิจารณาอยู่นะครับ แล้วหลังจากที่มีกระแสบอกว่า Elon Musk ก็อยากจะเป็นเจ้าของ Twitter มาก ถึงขนาดไล่ซื้อหุ้นแล้วก็บอกว่าในเมื่อเราไม่มีสิทธิ์มีเสียงในเมื่อเราไม่สามารถมีอิสระเสรีทำอะไรก็ได้ ฉันจะซื้อกิจการมันซะเลย ตอนนี้ครับถึงเวลาที่บอร์ดบริหารของ Twitter จะป้องกันตัวเองแล้วนี่งานนี้เป็นเหมือนเกม Tower Defense <laughs> ต้านการบุกของศัตรูให้ได้นะครับ มติบอร์ดบริหารของ Twitter ล่าสุดนะครับมีการออกมาบอกว่า จะมีการออกแผนพิเศษ ของบริษัท Twitter เพื่อป้องกันการซื้อกิจการ วิธีการแบบนี้นะครับเป็นวิธีการมาตรฐานที่บริษัทต่างๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับสามารถทำได้อยู่แล้ว เขาบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการซื้อกิจการอย่างไม่เป็นมิตร มีศัพท์เรียกด้วยนะครับเขาเรียกว่า hostile takeover นะครับคำว่า hostile เนี่ยแปลว่าศัตรูก็คือมีศัตรูพยายามจะมาครอบงำกิจการเราซื้อกิจการเรานะฮะก็วิธีการแบบนี้นะครับ ต้องให้บอร์ดบริหารลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะใช้วิธีการไหนซึ่งมีหลายวิธีการ วิธีการที่บอร์ดบริหาร Twitter เลือกใช้ก็คือ Poison Pill อันนี้เป็นชื่อนะเป็นชื่อวิธีการแหมชื่อเท่มาก Poison Pill Poison นี่ยาพิษ Poison Pill ก็คือวางยาพิษ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอายาพิษไปวางให้ Elon Musk ตายนะไม่ใช่นะฮะแต่มันเป็นเทคนิคของทางตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือบริษัทที่อยู่ในจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แบบนี้ หลักการของ Poison Pill ผมอธิบายเพิ่มนิดนึงเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจตัวผมเองก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีวิธีการแบบนี้ด้วย มันเป็นวิธีการป้องกันการเข้าซื้อกิจการครับก็คือ เขาจะทำให้หุ้นที่มีอยู่ทั้งหมดของ Twitter เพิ่มจำนวนขึ้นก่อน หลายคนตกใจเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะเพิ่มจำนวนหุ้น โดยที่มูลค่าบริษัทมีเท่าเดิม อย่างนี้ผู้ถือหุ้นที่มีอยู่เดิมทุกหุ้นก็จะมีมูลค่าลดลง ทุกคนก็จะติดดอยหมดเลยสิ <laughs> ใช่ไหมฮะ แต่ใจเย็นวิธีการแบบนี้มันมีหลายขั้นตอน การที่เขาจะเพิ่มจำนวนหุ้นได้นะครับ เขาต้องมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นคือสิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษนี้ก็คือผู้ที่ถือหุ้นเดิมอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วจะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาในราคาพิเศษ ถูกกว่าปกติถูกกว่าราคาหุ้นในปัจจุบันครึ่งหนึ่งเลยคือซื้อ1ได้2หุ้นวิธีนี้จะจูงใจให้กับคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมอยู่แล้วนะครับไปซื้อเพราะว่าราคามันถูกกว่ามาก พอซื้อปุ๊บเนี่ยจำนวนหุ้นมันจะเยอะขึ้น พอจำนวนหุ้นมันเยอะขึ้นมันจะทำให้คนที่จะเข้าครอบงำกิจการไล่เก็บหุ้นซื้อจากคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เขาซื้อได้ยากขึ้นเขาต้องใช้ต้นทุนเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวเพื่อที่จะซื้อให้ได้ตามเป้า วิธีการนี้แหละครับคือ Poison Pill ซึ่งจะป้องกันการทำ Hostile Takeover ได้ บอร์ดบริหารของ Twitter นะครับมั่นใจว่าวิธีนี้จะสามารถป้องกันการเข้า Takeover ของ Elon Musk ได้เขาประกาศว่าเราจะใช้ Poison Pill เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มนะครับเริ่มตั้งแต่วัน 14 เมษายนไปจนถึง 14 เมษายน 2023 เสร็จแล้วระหว่างทางเนี่ยตลอดระยะเวลา 1 ปีจะมีการตั้งที่ประชุมบอร์ดบริหารเพื่อที่พิจารณาสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าเหมาะสมหรือไม่แต่เขาก็เปิดโอเพนไว้เขาบอกว่าแต่ถ้า Elon Musk ยื่นเข้าเสนอซื้อกิจการแบบทั้งหมดเลย มาด้วยข้อเสนอที่น่าสนใจ เราก็ยกเลิก Poison Pill แล้วขายให้ Elon Musk ไปเลยนี่แสดงว่างานนี้ไม่ได้จงเกลียดจงชัง Elon Musk หรอกแต่อยากได้เงินเยอะกว่าเดิมนั่นเอง
ล้ำหน้าโชว์